สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปาพาเรียนภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะไปเรียนรู้ความหมายและการเขียนแผนภาพความคิดกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูรูปแบบของแผนภาพความคิดกันบ้างนะคะ ซึ่งในส่วนของรูปแบบเนี่ยในการเขียนแผนภาพความคิดหรือว่า Mind mapping เนี่ยจะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะสรุป รวบยอดนะคะ ความคิดของเราเนี่ยเป็นแบบใด เราไปดูรูปแบบที่1นะคะ รูปแบบที่1เนี่ยเป็นการเขียนแบบเปรียบเทียบค่ะ เป็นรูปแบบของการเขียนแผนภาพความคิดแบบเปรียบเทียบนะคะ โดยนำ ของสองอย่างนะคะ หรือสิ่งสองสิ่งค่ะ มาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยเราจะใช้รูปวงกลมนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ โดย สิ่งที่1นะคะ เช่นเป็นสิ่งกเนี่ย เราก็จะเขียนไว้ในวงกลมกนะคะ สิ่งที่2เราก็จะเขียนไว้ที่วงกลมขอ ซึ่งกและขอเนี่ยจะมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ หรือสิ่งที่ไม่เหมือนกันอยู่ จะเขียนในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ส่วนสิ่งที่เหมือนกันค่ะ ถ้าของสองสิ่งนี้นะคะเหมือนกันในเรื่องใด เราก็จะใช้วงกลม2วงนี้นะคะ ซ้อนทับกัน แล้วก็จะเขียนเนื้อหาค่ะอยู่ตรงคอบริเวณคอตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะบอกว่าของสองสิ่งนี้เหมือนกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างค่ะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบทฤษฎีการเรียนรู้นะคะ2ทฤษฎีด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะเป็นแบบ LOR model นะคะ และแบบที่2นะคะเป็นแบบ Brain Based Learning หรือว่า BBL เขาก็มีการอธิบายลักษณะนะคะของทฤษฎีแต่ละทฤษฎีไปนะคะ โดยพื้นที่ฝั่งนี้นะคะที่คุณครูบอกไปว่าพื้นที่กเนี่ยก็จะเขียนรายละเอียดของ LAOR model นะคะ ส่วนพื้นที่ขอตรงนี้ก็จะเขียนในลักษณะของ Brain Based Learning หรือว่า BBL นะคะ ส่วนพื้นที่ที่ซ้อนทับกันตรงกลางตรงนี้นะคะของวงกลม2วงนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่2ทฤษฎีนี้มีเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้กระทำหรือลงมือปฏิบัตินะคะ การเขียนแผนภาพแบบนี้นะคะ ในรูปแบบนี้เราเรียกว่าเป็นแผนภาพความคิดแบบเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูในรูปแบบที่2นะคะ รูปแบบที่2เราเรียกว่าการเขียนแผนภาพความคิดแบบก้างปลา จะเห็นว่ารูปร่างลักษณะนะคะของแผนภาพความคิดนี้จะเป็นเหมือนกับรูปก้างปลาเลยนะคะ โดยแผนภาพความคิดแบบนี้นะคะ เราจะ เขียนปัญหาไว้นะคะ ตรงหัวปลานักเรียนเห็นไหมคะ นักเรียนหัวปลาตรงนี้นะคะ สามารถหันไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้แล้วแต่ความถนัดของเรานะคะ จากนั้นค่ะ ตรงก้างปลานะคะที่แยกแตกออกไปตรงนี้นะคะ จะเป็นการบอกถึงสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ โดย สาเหตุหลักนะคะจะเป็นก้างใหญ่ที่แตกแขนงออกไปนะคะ เป็นก้างหลักที่แตกแขนงออกไปนะคะ ส่วนสาเหตุย่อยที่มาจากสาเหตุหลักนะคะ ก็จะเขียนแตกออกมาจากก้างใหญ่ออกมาอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างค่ะ อันนี้นะคะเป็นปัญหาของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในชีวิตประจำวันเห็นไหมคะ เรานำปัญหามาเขียนไว้ตรงหัวปลานะคะ ว่าปัญหาการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ เราก็แยกออกเป็นก้างปลาออกไป เป็นสาเหตุหลักค่ะ สาเหตุใหญ่ ว่าปัญหาที่เราเกิดจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ย สาเหตุหลักคืออะไร เกิดจากสิ่งแวดล้อม เกิดจากเพื่อน เกิดจากสถานที่ท่องเที่ยว เกิดจากร้านอาหารนะคะ จากนั้นก็จะมีการแยกย่อยออกมานะคะ เป็นก้างปลาเล็กๆนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ อ๋อ สิ่งแวดล้อมมันมาจากมันมีโปรโมชั่นนะ ซื้อ1แถม1นะ หรือว่าซื้อของครบมีคูปองให้ หรือสิ่งแวดล้อมเกิดจากการที่เห็นเพื่อนมีแล้วเราอยากมีตามเพื่อนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นของสิ่งนี้กำลังเป็นที่นิยมหรือออกใหม่ นะ หรือถ้าเกิดจากเพื่อน สาเหตุย่อยๆที่เกิดจากเพื่อนเกิดจากอะไร อ๋อ ที่เราใช้จ่ายไปฟุ่มเฟือยเพราะว่าอ๋อมันเกิดจากวันเกิดเพื่อนนะ เราต้องซื้อของขวัญให้เพื่อน หรือต้องไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเพื่อน หรือว่าเพื่อนเนี่ยชวนเราไปซื้อของ แล้วเราเนี่ยอยากจะได้ของ เหมือนกับเพื่อน หรือเจอของที่ถูกใจนั่นเองนะคะ เกิดจากสถานที่ท่องเที่ยวอ๋อมีสถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่ มีบัตรส่วนลดให้ มีโฆษณาเชิญชวนอยากจะไป ก็เลยทำให้เราต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือว่าเป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะ เห็นไหม1 ปีมีครั้งเดียวแบบนี้เราอยากไป นะคะ หรือเกิดจากร้านอาหาร มีร้านอาหารเปิดใหม่ ซึ่งร้านอาหารเนี่ยเขามีการจัดโปรส่วนลด บรรยากาศดีจังเลย อาหารน่ารับประทานนะคะ หรือว่ามีร้านอาหารรอบมหาวิทยาลัยเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็แถมยังมีรสชาติอร่อยนะคะ เดินผ่านแล้วกลิ่นหอมอยากรับประทานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเขียนแผนภาพความคิดที่สรุปออกมานะคะ แบบก้างปลานะ มีปัญหาบอกสาเหตุหลัก แล้วก็แยกออกมาเป็นสาเหตุย่อยนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการเขียนแผนภาพความคิดที่เป็นแบบในรูปของก้างปลานั่นเอง ต่อไปไปดูแบบที่3นะคะ เป็นการเขียนแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม คุ้นเคยกันไหมคะ เราเรียนกันไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นแบบใยแมงมุมก็คือจะมีหัวข้อหลักอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็แยกองค์ประกอบหรือส่วนประกอบหัวข้อย่อยๆออกไปนะคะ และถ้ามีรายละเอียดเราก็จะต่อย่อยออกไปอีกนะคะ ซึ่ง เป็นที่นิยมนะคะในเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ เป็นการเขียนสรุปแบบใยแมงมุมนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ จะทำเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ แบบใดก็ได้เพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะคะ โดยเรามีการใช้สีสันแบ่งแยกหัวข้อนะคะ ดังเช่นคราวที่แล้วที่คุณครูได้แนะนำไปนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การเขียนแผนภาพความคิดนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงกลางนะคะ ก็จะเป็น หัวข้อ หลักนะคะ เราจะเขียนไว้ตรงกลางแล้วก็จะมีเป็นลักษณะของการแตกแขนงเหมือนกับกิ่งไม้นะคะ ออกไปเป็นหัวข้อย่อยๆ ตามแต่ว่าเซลล์สมองของเรานะคะ จะมีการ แบ่งหัวข้อได้กี่หัวข้อนั่นเองนะคะ อย่างเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพการสอน คุณภาพการสอนมีเรื่องอะไรบ้าง การวิจัยในชั้นเรียน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การออกแบบการเรียนรู้ การวัดการประเมินผล การมีทักษะในการใช้สื่อ ICT ต่างๆ มีระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนนะคะ มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวก แล้วก็มีการแยกย่อยออกไปอีกนะคะ นี่คือเป็นลักษณะของแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม ก็คือมีหัวข้อหลักนะคะ อยู่ตรงกลางแล้วก็แยกเป็นหัวข้อย่อยออกไปนะคะ เป็น ใยแมงมุมหรือแตกแขนงออกไปนะคะ เป็นเหมือนกับกิ่งไม้ นั่นเอง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการเขียนแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมนะคะ ซึ่งเราคุ้นเคยกันดีนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นกัน ในเรื่องของการสรุป ความคิดรวบย่อสรุปใจความสำคัญ และเราก็มาเขียนเป็นลักษณะของแผนภาพความคิดแบบนี้กันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปเราไปดูรูปแบบที่ 4 ค่ะ รูปแบบที่ 4 เป็นเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดค่ะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของแผนภาพความคิดแบบนี้นะคะ จะเป็นลำดับขั้นขึ้นไปนะคะ จากลำดับขั้น ล่างสุดนะคะ ไปจนถึงบนสุดนะคะ ล่างสุดเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ไปจนถึงบนสุดก็คืออาจจะเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จหรือจุดที่สูงสุดนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เริ่มต้นที่ความรู้ เมื่อมีความรู้แล้วก็จะเกิดทักษะ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้จนเป็นผลงานที่ปรากฏขึ้นมานั่นเอง ก็จะบอกเป็นลำดับขั้นนะคะ เราเรียกว่าแผนภาพความคิดแบบขั้นบันได เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะอันนี้เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบ 5 ขั้นตอน วิธีการอธิบายเป็นขั้นตอนนะคะ เราก็จะใช้ การเขียนแผนภาพความคิด แบบขั้นบันไดเหมือนกัน เห็นไหมคะ 5 ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยขั้นที่ 1 ก็คือการตั้งคำถาม ขั้นที่ 2 ก็คือการแสวงหาสารสนเทศ ขั้นที่ 3 คือการสร้างองค์ความรู้ ขั้นที่ 4 ก็คือเรียนรู้เพื่อสื่อสาร และขั้นสุดท้ายเป็นการตอบแทนสังคม จะเห็นได้ว่า 5 ขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นการเขียนแบบขั้นบันได ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ อันนี้เป็นบันได 5 ขั้นเก่งพูดภาษาจีนก็จะบอกเป็น step เลยค่ะว่าทำยังไงนะ เราถึงจะพูดเก่งในภาษาจีนนะ step ที่ 1 บอกให้เราเริ่มต้นแต่วันนี้ step ที่ 2 ให้เราฝึกดูจากทีวีละครหนังจีนซีรีส์เกมโชว์ที่ชอบ step ที่ 3 ให้เราพลิกแพลงให้เป็นประโยคนะคะ แล้วก็ step ที่ 4 อธิบายคำศัพท์ด้วยภาษาจีน และสุดท้ายค่ะ ก็มานำมาใช้จริงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของขั้นบันไดก็คือ step ของการฝึกให้พูดเก่งภาษาจีนนั่นเองนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะอธิบายการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็จะใช้ แผนภาพความคิดเนี่ยแบบขั้นบันไดได้เช่นเดียวกัน เช่น นักเรียนต้องการที่จะบอกวิธีการปลูกต้นไม้นะคะ นักเรียนก็เขียนเป็นลำดับขั้น 1 2 3 4 5 ขึ้นไป แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และเราไปดูนะคะแผนภาพความคิดในรูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่ 5 ค่ะ ก็คือการเขียนแบบโครงสร้างนะคะ ซึ่งการเขียนแบบโครงสร้างนี้นะคะ เราก็มักจะมีการกำหนดหัวเรื่องไว้ด้านบน แล้วก็มีการแตกแขนงเป็นหัวข้อย่อยออกมานะคะ แล้วก็มีการแยกย่อยออกมาเป็นหัวข้อย่อย เรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราจะเห็นแผนภูมิลักษณะแบบนี้นะคะ แผนภาพความคิดในลักษณะแบบนี้เนี่ยในส่วนของการกำหนดโครงสร้างขององค์กรต่างๆนะคะ ในหน่วยงานนะคะ การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่หัวข้อก็คือเราต้องการที่จะบอกว่าซอฟต์แวร์มีอะไรบ้างนะคะ เป็นหัวข้อ หลักหัวข้อใหญ่ก็คือการแบ่งชนิดของซอฟต์แวร์เห็นไหมคะ ก็มีการแยกออกมาเป็นซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์ แล้วซอฟต์แวร์ระบบก็มีการแยกออกมาได้อีกเป็นแบบระบบปฏิบัติการกับระบบตัวแปลภาษา ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็จะมีแบบซอฟต์แวร์สำเร็จ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานเฉพาะนะคะ อันนี้เราเรียกว่ารูปแบบแผนภาพความคิดแบบโครงสร้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ หัวข้อหลักก็คือสาร สารประกอบไปด้วยอะไรบ้างแยกออกมาเป็นสารเนื้อผสมกับสารเนื้อเดี่ยว สารเนื้อผสมมีอะไรบ้าง มีสารแขวงลอยกับคอลอยเห็นไหมคะ สารเนื้อเดี่ยวก็แยกออกมาเป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลาย สารบริสุทธิ์ก็แยกย่อยออกมาได้อีกนะคะ แบบนี้ค่ะเราเรียกว่า แผนภาพความคิดแบบโครงสร้างนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรูปแบบของการเขียนแผนภาพความคิด 5 รูปแบบที่คุณครูนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เมื่อเรียนรู้บทเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบใน Google Form กันด้วยนะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้ครบทุกข้อภายในเวลาที่กำหนด สู้ๆนะคะ หวังว่านักเรียนจะสนุกแล้วก็มีความสุขกับการเรียนบทเรียนออนไลน์ในช่วงนี้ค่ะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ